ตอนที่262คนรู้จักไอ ไปต่อสิท่านจะหยุดทำไม เมื่อเห็นว่าอูชิงชวนหยุดไปจางอยู่ก็ถามขึ้นมา อูชิงชวนกลับมาได้สติอีกครั้งและรีบเดินตามจางอยู่ไปทันที เพราะการทักทายของผู้คนจางอยู่จึงใช้เวลาสักพักกว่าจะกลับไปที่สำนักคังเฉียงจนเดินมาถึงประตูสำนักจางอยู่ถึงได้หยุดและมองไปที่กลุ่มชายชราที่ยืนอยู่หน้าประตูสำนัก เจ้าสำนักมีอะไรหรืออูชิงชวนถามขึ้นมาด้วยความสงสัย จางอยู่ส่ายหน้าไม่มีอะไร จากนั้นเขาก็เดินเข้าไปในสำนักต่อ ที่ประตูนั้นคนกลุ่มนั้นพากันเหงื่อตก เขาจำเราได้หรือหนึ่งในนั้นถามขึ้นมา ไม่หรอกเขาจะจำคนแบบเราได้ยังไงกัน อีกคนพูดขึ้นที่เขาสนใจตอนนั้นมีแค่เซียนกระบี่พเนจรเขาจะเห็นคนแบบเราได้ยังไงกัน การพูดชื่อของเซียนกระบี่พเนจรนี้ทำให้รู้แล้วว่าพวกนี้มาจากไหนกัน ทั้งสี่คนนี้มาจากเหอตงคูยงเซี่ยงเฮ่อเทียนหลินจิงหมิงและซือถูห้าว ด้วยพลังที่เจ้าสำนักมีเราจะไปทำอะไรได้พวกนั้นส่ายหน้าด้วยความกลัว แค่จางอยู่ชายตามองพวกเขาไม่นานพวกเขาก็พากันเหงื่อตกพวกเขาเคยเห็นพลังของจางอยู่มากับตาตัวเองแล้วแค่การมองจากเจ้าสำนักก็ทำให้ชายที่อยู่ขอบเขตตุ้นส่วนบาดเจ็บได้หากเจ้าสำนักมองมาที่พวกเขาพวกเขาคงตายกลายเป็นเถ้าถ่านอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งสี่คนที่อยู่ขอบเขตตันส่วนต่างก็ตัวสั่นเพราะความกลัว ในอีกด้านจางอยู่และอู่ชิงฉวนรวมไปถึงเสี่ยวหรานและเสี่ยวเฉียงก็เดินเข้าไปในสำนัก เจ้าสำนักผู้บัญชาการเจียงทักทายด้วยความเคารพ จางอยู่ยิ้มออกมาเล็กน้อยรบกวนพวกเจ้าจริงๆต่อหน้าผู้บัญชาการเจียงแล้วจางอยู่ไม่ได้ถือตัวแต่อย่างใด ผู้บัญชาการเจียงตื่นเต้นเป็นอย่างมากและรีบพูดขึ้นมา ไม่เลยเป็นเกียรติของพวกเราต่างหากที่ได้อยู่เฝ้าที่นี่ ตอนนั้นเหลยอ้าวก็เดินเข้ามาและพูดขึ้นด้วยความเคารพเจ้าสำนัก เขาไม่เคยพบจางอยู่มาก่อนแต่เสียงของจางอยู่นั้นเหมือนกับเสียงที่เขาเคยได้ยินมายิ่งไปกว่านั้นผู้บัญชาการเจียงก็ยังเรียกจางอยู่ว่าเจ้าสำนักเป็นธรรมดาที่เหลยอ้าวจะรู้ฐานะของจางอยู่ ชายคนนี้คือเจ้าสำนักที่ลึกลับและแข็งแกร่ง ในที่สุดข้าก็ได้พบกับเจ้าสำนักเหลยอ้าวตื่นเต้นขึ้นมา มันเกินกว่าที่คาดไว้จริงๆแน่นอนว่าจางอยู่รู้จักเหลยอ้าวแต่เขาก็ทำท่าไม่รู้จักและถามขึ้นมาด้วยท่าทีสงสัยเจ้าเป็นใครกัน เหลยอ้าวรีบโค้งให้และตอบกลับข้าคือเหลยอ้าวเป็นปรมาจารย์เจียนจีที่แนะนำข้ามายังสำนักคังเฉียง เจ้าเป็นปู่ของเหลยเจี้ยนหรือจางอยู่แสดงท่าทีกระอักกระอ่วนออกมาเจ้ามาถึงนานแค่ไหนแล้วกัน สัก7-8 วันได้เหลยอ้าวตอบไปตามจริง เจ้าชินกับที่นี่หรือยัง ชินแล้วทุกอย่างที่นี่ถือว่าดีมันเป็นเกียรติของข้าที่ได้มาเฝ้าที่นี่เหลยอ้าวนั้นแข็งแกร่งกว่าผู้บัญชาการเจียงอย่างมากแต่ท่าทีของเขาก็ยังเหมือนกับท่าทีของผู้บัญชาการเจียงเขาดูตื่นเต้นนิดๆจางอยู่พยักหน้าตอบรับดีแล้วหากเจ้ามีปัญหาอะไรก็มาหาข้าได้เลย ได้ เจ้าเฝ้าประตูต่อไปเถิดจางอยู่ยิ้มและโบกมือก่อนจะบอกกับอูฉิงฉวนท่านอู่เชิญ ต่อหน้าคนมากมายจางอยู่ก็ยังให้เกียรติอูฉิงฉวน อูฉิงฉวนรีบส่ายหน้าและพูดขึ้นด้วยความเคารพเจ้าสำนักท่านก่อนเลย หลังจากที่เห็นอำนาจที่จางอยู่มีเขาก็ถ่อมตัวลงและไม่คิดที่จะหยิ่งทะนงในฐานะปรมาจารย์กำหนดอาหารระดับ6ดาวอีกเลย จางอยู่ไม่ได้ถกเถียงกับอูฉิงฉวนต่อเขาพยักหน้าและเดินนำเข้าไปในสำนักก่อน อูฉิงฉวนเริ่มแสดงสีหน้าสงสัยออกมา เขาเดินตามหลังจางอยู่ไปและมองไปรอบๆสัตว์อสูรพวกนี้ทำงานได้ดีเมื่อเดินเข้ามาในสำนักและเห็นตึกรอบๆที่เปลี่ยนไปจางอยู่ตาเป็นประกายพร้อมกับแสดงสีหน้าทึ่งออกมา แค่10 วันพวกนั้นกลับทำให้สำนักคังเฉียงงดงามกว่าเดิมได้ เมื่อมองไปรอบๆเห็นตึกที่สวยงามนี้ช่างทำให้สุขใจจริงๆเมื่อเข้ามาในสำนักคังเฉียงมันราวกับว่าได้เดินเข้ามาในดินแดนอมตะความงดงามนี้ทำให้ผู้คนเคลิบเคลิ้มไปกับมัน จางอยู่ไม่คิดว่ามังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆจะมีความสามารถสูงเช่นนี้ เป็นสำนักที่งดงามจริงๆอู่ชิงฉวนตะลึง เขาเคยไปมาแล้วหลายสำนักรวมไปถึงสำนัก 5-6 ดาวแต่เทียบกับสำนักแห่งนี้แล้วสำนัก 5-6 ดาวดูด้อยไปเลยดอกไม้ต้นไม้และแม้แต่ก้อนอิฐของที่นี่ราวกับถูกวัดไว้มีขนาดที่สมบูรณ์ราวกับดินแดนอมตะ มันทำให้อู่ชิงฉวนถึงกับเอามันไปเทียบกับตึกอาคารต่างๆที่เขาเคยเห็นมาในอดีต นี่คือที่ของเจ้าสำนักนี่คือสำนักคังเฉียงอู่ชิงฉวนชื่นชมที่นี่อย่างมากเขาถึงกับยากจะละสายตาจากตึกเหล่านี้ได้ ตอนที่อู่ชิงฉวนตะลึงกับความงดงามของสำนักคังเฉียงก็มีกลุ่มสัตว์อสูรแห่กันเข้ามา เจ้าสำนักเสียงตะโกนของสัตว์อสูรทำให้อู่ชิงฉวนได้สติขึ้นมา พวกเจ้าทำได้ดีจริงๆจางอยู่พูดขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มซึ่งแสดงความพอใจที่เขามีกับการทำงานของมังกรแดงและสัตว์อสูรตัวอื่นๆดีมากจากนี้ไปถือว่าพวกเจ้าเข้าร่วมกับสำนักคังเฉียงอย่างเป็นทางการแล้วในนามของสำนักคังเฉียงข้ายินดีต้อนรับพวกเจ้าให้เป็นศิษย์สำนักคังเฉียงอย่างเป็นทางการ สัตว์อสูรอย่างมังกรแดงและอินทรีปีกฟ้าต่างก็มองหน้ากันด้วยความตื่นเต้นการทำงานหนักมานานในที่สุดมันก็ได้รับการยกโทษจากเจ้าสำนักพวกมันจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง พวกเจ้าไปพักกันได้แล้วมีอะไรค่อยพูดคุยกันในวันพรุ่งนี้จางหยูโบกมือ สัตว์อสูรต่างก็พากันกังวลเรื่องการปลุกสายเลือดในตัวแต่พวกมันก็ได้รับบทเรียนมาแล้วและไม่กล้าที่จะเรียกร้องอะไรหลังจากที่ทำความเคารพแล้วเหล่าสัตว์อสูรก็กลับไปที่หอพักของตนทันทีเพราะกลัวว่าหากช้าจะทำให้จางหยูโกรธขึ้นมา